น้องรับฝันกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเขาจะถือพวงมาลัยมาไหว้
แล้วยืนให้เป็นกลุ่มยืนให้เป็นกลุ่ม
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ เธอทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่ามันมีภาพอยู่ มันมีเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ เขาครูร่มเขาจะครูเข้ามาครู มีแสดงด้วย มันมีเป็นแสดงด้วย เขียนบทดีนะเนี่ย เขียนบทดี ไอ้นี่ หวังว่าจะออกมาดีของเนเน่นี่ character อะไรนะ เนเน่เนเน่เป็นเออเออเหรอ
เออ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
อ่า ใครเป็นป้าใครเป็นป้า ป้า
ป้านู่น
เหรออ๋อแล้วของของถังเบียร์ล่ะ เป็นเวอร์
ไม่เห็นเวอร์แล้วเมื่อกี้
อ่ะโอเคนักเรียน นะ เดี๋ยวอยาก พอละโอเคพักสักหน่อยหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะมีทีม ทีมเครื่องเสียงเข้ามาเซตอะไรบางอย่าง